น้องเปานะสุดท้ายนี้พี่อยากให้น้องเนี่ยแนะนำรุ่นน้องๆหน่อยที่ว่าเฮ้ย จะเข้านะมาสอบนะอ่าหรือเข้ามาติวก็แล้วแต่อ่าที่จะไปสอบเป็นตำรวจเนี่ย
ครับ
ให้แนะนำน้องๆหน่อยว่าต้องปฏิบัติตัวยังไงนะ
ก่อนอื่นก็บอกน้องๆคนใหม่ๆรุ่นใหม่ๆนะครับที่จะสอบตำรวจคือรอหวังเฉพาะเกณฑ์รอหวังเฉพาะดวง
อ่าดู
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ มันต้องพึ่งพาความรู้
อ่า
ที่สำคัญคือแนะนำเลยที่นี่อรุณวิทย์ไม่ไม่ไม่เก้าสิบก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะถ้าเกิดตั้งใจ
อ่าครับครับอ่าถ้าตั้งใจนะตอนนั้นน้องเปาม{pa˧wma˧}าทุกวันไหมตอนติว
ครับ ตั้งใจครับ ทุกวันครับไม่มีขาดครับ
ไม่มีขาดเลยนะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยที่พี่อยากฝากนิดนึงก็คือเฮ้ยถ้าเราลงติวเนี่ยไม่ใช่ว่ามาติวแล้วมันจะได้
ใช่ครับ
นะเราต้องตั้งใจด้วยแล้วก็พยายามมาติวให้ครบ
ใช่ครับ
นะเพื่อเก็บความรู้ไปให้หมด
ใช่ครับ
นะอ่าเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าเฮ้ยมาติวอรุณวิทย์แล้วมันจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่นะ
ใช่ครับ
มันต้องอยู่ที่ตัวน้องด้วยที่เอ้ยตั้งใจแล้วก็ให้มาติวให้ครบนะ
เราต้องเปิดรับทั้งร้อยด้วย
ใช่ใช่ก็คือมาคนละครึ่งนะพี่ครึ่งหนึ่งนะน้องอีกครึ่งหนึ่ง
ครับ อืมครับ
นะแล้วมันจะมีประสิทธิภาพนะก็ผลงานจะเป็นตัวการันตีนะอย่างที่เนี่ยรุ่นก่อนๆทำไว้นะโอเคก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องเปาด้วยนะซื้อขนมนะครับเนี่ยมาฝากรุ่นน้องโอ้เยอะแยะเลยอันนี้ก็คือรวมกันมานะ
ครับผม ครับ ครับลงกันมาในในในทีม
อ่ารวมกันมาหลายคนมีมีมีใครบ้างเดี๋ยวพี่ขออนุญาตบอกชื่อหน่อย
ในชุดสายบันเทิงชุดรุ่นสามนะครับรุ่นสามนี่ในกลุ่มผมก็อยู่ประมาณสักสิบเจ็ดถึงยี่สิบคน
อ่ารุ่นสาม อ่าก็คือรวมกันมา
รวมกันมาครับมีน้องอาร์มบ้าง โสนมั่ง น้องเซมมั่งแล้วก็เยอะแยะน้องมดน้องหลายๆคน
อ๋อก็คือในรุ่นรุ่นนะรวมรวมกัน
ใช่ครับที่สำคัญเลยพี่เอ็มคอมมานโด
เอ็มนะ
พี่เอ็มคอมมานโดสนับสนุนมาหนึ่งพัน
อ๋อโอเคน้องเอ็มนี่รู้จักกันรู้จักอ่าเสียเสียเสียเอ็มเสียเอ็มนะโอเคก็ขอบคุณน้องเปามากนะที่แวะเวียนมาเยี่ยมเยือนนะ
ใช่ครับ ครับ เสียเสียเอ็ม ครับ
ตัวพี่ด้วยแล้วก็รุ่นเดี๋ยวให้มาแนะนำน้องๆด้วยในห้องนิดนึงนะ
ได้ครับ
เออขอบคุณมากเนี่ยพี่ก็คิดถึงนะ
ครับ
รุ่นน้องๆเนี่ยรุ่นจบๆไปเนี่ยใครมาดีใจนะ
ครับ
ดีใจมากอยากเจอโอเคขอบคุณน้องเปามากนะที่มาพูดคุยนะครับแล้วก็แนะนำน้องๆในวันนี้นะโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับผม สวัสดีครับ